แต่ยังไงมันก็เบลออยู่ดี ผมเลยคิดว่า
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับตั๋วหนังนะก็สามารถไปลงทะเบียนได้ที่โต๊ะด้านหลังนี้ฟิล์มที่เราจัดกันไปแล้ว แล้วก็ยังมีหนังที่เราจะได้เข้าไปทำที่เมืองกาญวันนี้นักแสดงมาด้วยนะคะนักแสดงนำน้องอยู่นะคะเอาอยู่ตรงนี้นะคะเอามาข้างหน้าเลยค่ะลูกนะคะ นี่เลย
หนังที่เมืองกาญนะคะ ก็ถ่ายเรื่องนี้เรื่องนี้สนุกมากเลยค่ะ
ชื่อเรื่องมีอะไรบ้างที่เราที่เราถ่ายทำ
ตอนที่ถ่ายหนังที่
กรรมเสริมสร้างความรู้ กาญจนบุรีเมืองแห่งความสุขด้วยภาพยนตร์
ท่านผู้เข้าร่วมกิจกรรม และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กระผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทำสร้างการรับรู้ กาญจนบุรีเมืองแห่งความสุขด้วยภาพยนตร์เวลาสมควรแล้ว กระผมขอเปิดกิจกรรม
เกียรติยศนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะอุ้ยท่านผอยิ้มเยอะเลย เอาให้เห็นครบทุกทีมนะ ทุกทีมนะอ่านะคะ
ขอกดไลค์นิดนึงนะกดไลค์ครับพร้อมครับหนึ่งสอง